ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอีกแล้วนะครับ กับ PP Chanel
อืม
นี่ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ อะไรไม่รู้นะครับ
อ้าว
ผมเล่นอยู่ประจำครับเซิร์ฟนี้ มันเป็นสร้างบ้านของ PVP ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะ โอเค
ก็วันนี้จะมาเล่นให้ดู
ลืมบอกไปวันนี้ผมมาพี่เฟล เดี๋ยวจะไป PVP โอ้โอ
น้องพี่อยากสร้างบ้านไหมอ่ะ
นี่มันแอดมินเหรอ แอดมิน วะ แอดมินครับผมขอโทษครับ แอดมินมึงอย่าปากูสิครับ แอดครับ ใจเย็นครับแอด ใจเย็นครับ ไอ้สัส กูไปสร้างบ้านก็ได้ฟะ เดี๋ยวผมพาไปดูบ้าน
น้องมีเงินอยู่กี่บาท อยากสร้างบ้านไหมวะพี่
เดี๋ยวผมพาไปดูบ้าน เจ้า อ๋อบ้านกู
ตอนที่ทีพีไปเอา
โอเคนี่บ้านเพื่อนผมนะครับ สวยใช่ไหมล่ะ ผู้หญิงสร้างด้วยหลังนี้ นี่โต๊ะเอนชาร์ต
วันนี้ผมจะสร้างบ้านให้ดู
นี่ก็ประมาณของเลยนะครับ
วันนี้เราจะมาสร้างบ้านให้ดู
โอเค
เร็ว
ไอพี่ผมตีพีมา
เร็วดูดิ
โอเคครับ มาแล้ว
นะ
พี่ผมบอกว่าอยากจะสร้างบ้านครับ โอ้ยมีคนเลเวลด้วย กูปล้นแป๊บ
ปนกันดี ปนยัง
เดี๋ยวไปสร้างบ้านกันดีกว่า ไปบ้าน ไปสร้างติดกับน้องไหม ทีพีมา
มีอะไรให้ปนอีกเหรอ
ทีพีมา
แป๊บหนึ่ง
นี่บ้านของผมนะครับ เฟี้ยว
เราจะเอาแตงโมไปปลูกด้วยดีไหม
โน
เราเปิดเป็นร้านขายของชำไหม
เคนี่ของผม
น้องพี่ว่า น้องสร้างใกล้ๆบ้านไม่ดีกว่าหรอ
เนี่ยทีพีมาดิ ยีดดี ไป มาสร้างข้างบ้านน้องมา โอ้นา นี่มันนา
หลับไปดิ
ครับ ทีพีเดี๋ยว ผมขอโทษ พีที ใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องมาดู โอเค จบ ใครชอบสร้างบ้านเอาชีวิตรอดอะไรก็มาดูผมนะ
บ้านพี่อยู่ห่างคนละกัน
เดี๋ยวปูให้
ได้ น้องพี่อยากไปสร้างใกล้ใกล้ใกล้กับหมู่บ้านอ่ะ พี่ไม่อยากมาสร้างไกลๆแบบนี้ พี่มาไม่ถูก
Set home ไว้ดิ
เซ็ตไงอ่ะ ไม่เวลาสมมติว่า set home มันพังอ่ะ
เอาแก้แล้ว ห้วย ทุบกระจกหัก ดี ใส่ด้วย ทุบทำไม
ไม่รู้
What the fuck?
สร้าง
ผมขออนุญาต enchant ของหน่อย อาหารกู โอเค อย่าเข้ามา อย่า แล้วเวลกูหายไปไหนหมด เฮ้ย เฮ้ย โอเคมาได้
สร้างทางนี้นะ
ทำไมกูได้2วิวอะ ไอสัตว์
พี่มี น้องมีตังกี่บาทอะ
มี70,000กว่า
อะ
70,000กว่า
ขอตังค์หน่อยดียังอยู่25 บาท
แมน
ได้ไหม
no
อ๋อน้องยังอยู่ตั้ง70,000กว่า
เดี๋ยวจะทำอะไร
ซื้อของ
เอาอะไร
ชัก น้องเอามาให้พี่สักพันก่อนก็ได้ ได้ไหม
ได้
ถ้าไม่พออะ
เดี๋ยวซื้อให้ เอาไปซื้อเองไป ทำผิด
ตับ S E ไอ้มา3,000เหรอ S A N W E R ไม่ใช่ดิ
FPAWN.
ไม่เพียงตาข้าสวย หน้าตาก็สวยด้วย สมัยเป็นสาวๆนางก็บอก
ขอลาพิษหน่อย
ท่านพ่อทราบได้ยังไงเหรอ
ส่งอันเอง
ดูจงหยีก็รู้แล้ว
เดี๋ยวซื้อมาให้ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องมีอยู่แล้ว
ถ้าแม่ไม่ใช่คนสวย ลูกสาวจะออกมาสวยขนาดนั้นเหรอ
โอเคไป
จริงครับท่านพ่อพูดถูกแล้ว
เอ็นชาร์จ
เอ็นชาอะไรหรอ
จะให้พักที่เรือนไหน
ทั่ว
ก็จัดการให้ได้
ตัว
แต่2 วันนี้พ่อไม่ค่อยสบาย
อ้าว
คงไม่ได้ให้การรับรอง
พี่ต้องซื้ออะไร
โอ้
อ๋อ
มั่ง
ข้าชี้แจงพวกเขาเอง
ทำไมกูเอ็นไม่ได้วะ อ๋อแล้วแม่กูก็ลด
ชวน
เจริญแล้วมึง
ที่พักพวกเขาอย่าให้ไกลจากเรือนใหญ่นะ จะได้ดูแลกันสะดวกนะ
อ๋อแล้วไม้กูหายไปไหน
ครับ
ไอ้สัส โอเคเก็บ มานี่
เอาแล้วพี่
เก็บ โอเค ไป
โอเค
เอ๊ะน่าจะเจ้ามาพี่
ซื้อหน้าต่างด้วย
น่าจะเจ้า
ช่างมัน
จงหยี
ช่างฟังนะ
พวกเจ้าจะไปไหน
ใคร
เหี้ย ทับ
น้องอย่าไปดิเดี๋ยวพี่ไปยังไง
ไปอยู่บ้านข้า พ่อข้าคือท่านหลินซูซ่านไง
อ้าว
เออไม่เป็นไร เดี๋ยว
พี่เจิน
ค่อยกลับ
อยู่ดีๆทำไมนึกจะย้ายซะล่ะ ถ้าท่านคิดว่าพักที่นี่ไม่สะดวกแล้วก็
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปหาที่อยู่ใหม่ให้เอง
มาสปาว
มันคืออะไรอ่ะ
ทำไมต้องไปบ้านสกุลหลินด้วย
ผลเปล่า
โอ้โห สงครามอะไรวะเนี่ย
แต่ว่า
ดูสิ แอดมินปะทะเจ้าของเซิร์ฟปะทะแอดมิน ตอนนี้ เจ้าของเซิร์ฟของเราได้ยิงปืน โง่ๆปืนหนึ่งมา
งั้นเดี๋ยวข้าไปส่งนะ
ไม่โดนเราสักนัดเลย แล้วก็วิ่งออกมา
พี่
แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง
เห็นใช่ไหม
ไม่ต้องกลัว
N
ข้าจะคอยปกป้องพวกเจ้าเอง
S S ครับ
ว่ายังไงนะ อุ้ยเจินย้ายพักอยู่บ้านสกุลหลินเป็นความคิดใคร
ยิงกูทำไมครับ
ลูกชายคุณหลินซูซ่านหลินพิงชวนเป็นคนเสนอครับ
มันมี damage นะครับ
และพี่เจินก็เห็นดีเห็นชอบ
ยิงกูนี่มันมี damage นะครับ
สถานการณ์ก็สงบถึงต้องมาเรียนให้ท่านท้าวทราบนี่แหละ เรื่องนี้ไม่ธรรมดา
พี่ก็จะเดี๋ยวนี้
หรือว่านางอูอี้เจินยังไม่รู้ว่าฟาง
ทำไมอะครับ ไอ้ผม
อยาก
เหอซานเป็นน้องร่วมสบานของหลินซูซาน
ฆ่าเหรอครับ
ใส่ค่ะ
แถมพักอยู่ใกล้บ้านสกุลหลิน
แอดมินฆ่าคุณครับกูจะตายแล้วครับ
เท่ากับเดินเข้าถ้ำ
ไปน้อง
ประกาศตอนนี้
ข้าน้อยคิดว่า
เรากำลังจะตาย
อูอี้เจิน หาใช่ไม่รู้ว่าอันตราย
บอกเท่านั้นแหละ
แต่ด้วยใจร้อนคิดแก้แค้น
นั่นไง กูตายแล้ว
น้องพาพี่พาไปบ้านหน่อยได้ไหมอ่ะบอกว่าน้องพาเดินไปก่อน
มันอันตรายเกินไป
นะ
S
พาเดินไปก่อน
ต่อให้นาง มีกลยุทธ์ป้องกันตัวเอง
M P P
แต่ว่าลูกนางสองคนล่ะใครจะช่วย
P P P P
พี่ชาย พลาดพลั้งถูกศัตรูจับไป
ไอ้สัส ครับ
จะทำยังไงกันดีล่ะ
น้องพาหินไปหน่อยดีเดี๋ยวพี่ไม่รู้เวลานั้น
P
ข้ากลับมีความเห็นเป็นอีกอย่าง
ก็ค่อย set home ไหมดิ
ไหนว่ามาสิ ก่อนอื่น
TP มา
ข้าคิดว่า นางอูอี้เจินย้ายเข้าบ้าน
เร็วๆ
นางก็ฉลาดแล้ว เพราะตั้งแต่แผนแกล้งตายลวงศัตรูอูเปิดโปงอยู่ที่กระท่อมหรือว่าอยู่บ้านตระกูลหลินก็ไม่ได้แตกต่างกัน
เอสและ PVP ได้ไหมนี่ อือฮะ
ฝ่ายโน้นถึงตัวนางได้ง่ายดาย แต่นางสิยากจะเข้าถึงศัตรูได้ ถ้าให้ตกเป็นฝ่ายรับสู้เสี่ยงบุกทะลวงถ้ำเสือเป็นฝ่ายรุกแทน
D E
ก็ใช่ว่าไร้เหตุผลนะ
P T
อีกอย่างครับ ฟางเหวินซานกับหลินซูซ่าน
เอา set home ไหม ทับ S E T S O M E set ไปตรงไหนก็ได้
ยัง ไม่รู้ว่า ถ้าหากไม่ใช่ อุ้ยเจินหาแม่ลูกอยู่บ้านตระกูลหลินก็เท่ากับเป็นสิ่ง
แล้วก็ชื่อ S T E W N
ต่อให้ใช่หลินซูซ่านจะทำการใดก็คงไม่
B E
S
ถนัด
P E W N
เพราะเขาเป็น เจ้าบ้าน หากเกิดเหตุร้ายเขาย่อมต้องรับผิดชอบเอง
แล้วก็โฮมบอก เว้นไหม
ไม่ต้อง
ที่พูดก็จริง แต่เพื่อความไม่ประมาท
เว้นแล้วก็ชื่อ
จะต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของฟางเหวินซาน
อะไรก็ได้
ไม่ได้อะน้อง
พี่น้องทุกฝีก้าว
อ๋อ
หากจำเป็น
ทับ
ก็รับอูจงหยีพี่น้องมาไว้
S
S
ที่จวนเพื่อความ
T
P
ปลอดภัย
อะไร
E
ครับใต้เท้า
S E T
เอา
หวังเฉาหมาน
S E T
ครับ
แล้วก็
พวกเจ้าไปเชิญหลินซู ซ่านมานี่
H O M E
บอกว่าข้ามีเรื่องด่วนต้องการจะหารือด้วยนะ ครับ
M E
ระวังให้เรือเลยนะ
แล้วก็ชื่อ
ครับ
ที่ต้องการ
ดีๆหน่อยล่ะ ระวังนะระวัง
โอเคได้แล้วเวลากลับก็ ทับ set home แล้วก็ชื่อ
เดี๋ยวพี่ขอสร้างบ้านก่อน สร้างบ้านใกล้ๆน้องตรงนี้ก็ได้นะ ดีไหมหรือว่าตรงไหนดี
แล้วแต่
คุณ
มาเดี๋ยวไปช่วยสร้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไปปีต่อเถอะ
พิการแล้ว
อยู่ในบ้านเราเงียบสงบครับ ท่านป้า
เอ็ดแม่ง
ห้องนี้
กินยาสติง
ห้องติดกันนี่ ข้าจัดให้อย่างนี้ท่านป้าพอใจ
ตีกูทีเดียวหลับ มา ข้าปะต้อนกลับมาแล้ว ตบไม่ได้
อ๋อไม่ถึงกับประหยัดเลยเพราะเกิดมายังไม่เคยอยู่บ้านที่ทั้งสูงทั้งใหญ่โตขนาดนี้เลยนะ
เอามาดิไหม มีกี่มันอ่ะ
อ๋อ ก็มันจริงนี่ข้าพูดผิดซะเมื่อไหร่กันน่ะ
เอาไป มีอีกไหม
เอาละเอาละเอาละ
เว้นไว้ประมาณไม่มาก
ขอให้ชอบกันแล้วกันนะ อ๋อคนนี้นะเป้าเฉินนะครับนางจะคอยรับใช้ท่านป้า
ตั้งบ้านอะไรวะ หนึ่งสอง
ถ้าขาดเหลืออะไรแล้วก็บอกนางได้เลยครับ
อ๋อ ประมาณนี้
อ๋อ2 วันนี้ท่านพ่อข้าไม่ค่อยสบายแต่ท่านพ่อบอกว่า
นี่
ไว้ดีขึ้นแล้วจะมาขอโทษท่านป้าครับ
อ๋อ
ท่านพ่อข้าขอให้ช่วยได้อย่างติดกันนี่แหละครับ
หนึ่ง
เดินข้าระเบียงนี้ไปก็ถึงแล้ว
หนึ่ง หนึ่ง
เฮ้ยน้องไม่น้องสร้างบ้านแบบนั้นเดี๋ยวพี่สร้างเองพี่ไม่ได้ต้องการแบบนั้น
ท่านป้าไม่ต้องเกรงใจหรอกข้ายินดีทำ
เอาไม้ไป ไม้
เอาละครับท่านป้าเชิญผู้ท่านพักตามสบายข้าจะออกไปก่อนนะครับ
น้องเล่นใน Windows 10 นะ
มีขวานไหม
นี่
ใช่เดี๋ยวไปหน่อย ลบไปหมดเลยก็ได้ ลบได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเอง
ไม่เป็นไรหมดเร็ว ทิ้งของเร็ว ลบก็เร็ว
ลบเร็ว
ลบเร็ว โอเค
มีอีกไหมที่น้องไหม
มี
กด
เอาไป กูจะไป PVP ถ้าแอดมาอยู่นะ โอ้โหชัดเจนเลย
ท่านเศรษฐีกำลังเจ็บไข้ข้าก็ไม่รู้ต้องขออภัยด้วย
อยู่ไหม
อยู่
อ๋อ ก็แค่ไข้หวัดไม่ได้เป็นไรมาก
เดี๋ยวบอกก่อน
ใต้เท้าเรียกพบ
แอด
ก็คงต้องมีเรื่องสำคัญ ถูกละ
ที่
เรื่องนี้สำคัญเพราะหมายถึงชีวิตคนถึง3
แอดเนี่ยจี
คน ข้าเลยจำเป็นต้องป้องกัน
ไอ้สัตว์
เท่าที่ทราบ อูอี้เจินสามแม่ลูกย้ายไปอยู่บ้านท่านเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าข้าอยากจะรู้
อีแอดควาย ไป
อ๋อเป็นความจริงครับ
วิ่งวิ่ง
แล้วท่านรู้ไหมว่านางอูอี้เจินเป็นคนที่มีคดีติดตัวอยู่ ตอนนี้อยู่ระหว่างประกัน และผู้ประกันก็คือองครักษ์จันทร์แห่งศาลไคฟง อ๋อ หากใต้เท้าเป็นห่วงว่าสามแม่ลูกจะได้รับอันตรายข้าขอเอาชีวิตเป็นประกัน ว่าระหว่างอยู่บ้านข้าจะไม่มีใครกล้าแตะต้องพวกเขาแม้แต่ปลายเล็บ ท่านกล้ารับรองขนาดนั้นเชียวเหรอ พวกเขาอยู่บ้านข้าก็ถือเป็นแขกของข้า
แอดอีก
หากได้รับอันตรายข้าย่อมต้องรับผิดชอบ
แล้วถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ
แต่ว่าท่านอย่าลืมว่า
โห
เมื่อพักก่อนเนี่ยเพิ่งมีคนร้ายบุกเข้าบ้านท่าน
มีคนเขาดูหนังกันนะครับ
ทำร้ายท่านจนได้รับบาดเจ็บ
โอเคครับ ไอเอสเปรต
หลังจากเหตุการณ์คราวนั้นแล้วข้าก็ได้เพิ่มเวรยามมากขึ้น
ไอควาย
ไอ้กล้วย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นมาได้อีก
อย่าให้กูเป็นเจ้าของเซิร์ฟนะ กูจะยศมึงออกแล้วกูจะเบนไอพีมึง
เมื่อเป็นเช่นนั้น
ไม่มึงเข้า
งั้นข้าก็ขอฝากครอบครัวสกุลอูไว้กับท่านด้วย
ไอสัตว์ หัวร้อน
หวังว่าท่านจะดูแลให้ดีนะ
ไป
รับรองครับท่าน พูดน้อยกราบลา เชิญ
What the fuck what the fuck what the fuck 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 fuck
น้อง มียาสติงไหม อะ
fuck fuck fuck
ใต้เท้าเห็นว่า คำพูดท่าน
What the fuck what the
เชื่อได้ไหมครับ
นี่คือการวิ่งหลบ snowball
ดูเขาพูดจากใจ
แบบ
ไม่เหมือนโกหก
อิเล็กทรอนิกส์ โอ้เอื้อเอื้อตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
หรือว่า ข้าจะดูเขาผิดไปนะเนี่ย
ผมจะวิ่งให้ได้500 เมตรชายเดียวเอื้อ กูตายตั้งแต่500 เมตรแล้ว พอละ
ศิลปินพีทพีระ
เย
จากจุดเริ่มต้นในวงการเพ้ลง โดยมีบทเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนเป็นแรงบันดาลใจ พุธที่ 9 พฤศจิกายน ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้
น้องไปซื้อดอหน่อย
ซื้อดอใครอ่ะ อย่าคิดไปไกลนะครับ ท่านผู้ชม
ที่รนไม่ไกลต้น
ดอประตูนะครับ แอดเอ็นมึงบอกว่าพอแล้วครับแอด มึงไปได้แล้ว กูรำคาญมึง ไอ้สัส ไอแอดเปรต มียศแอดแล้วทำเก่งเหรอมึง มึงย้ายกูมียศแอดมินนะกูจะฆ่ามึง กูจะแบนมึง เอ้ยคนทีพีมา อย่าพึ่งทีพีมาตอนนี้ ผมอยู่ใน อาณาการ โดนปาสโนบอล แบบไม่หยุดนิ่ง ยกที่ทับ ทับ T P A T P T K
ทับ
เราจะพาเพื่อนมาตายด้วยนะครับ
ดูเด็กสองคนเนี่ย
ทับ
นี่แต่เป็นฝาแฝดซะเลย
เพื่อนระวังข้างหลังนะเพื่อนนะ
ก็จะต้องว่าดีสิถ้าไม่ใช่
ทับ
เดี๋ยวบอจะเป็นลายต่อไป
คนเลี้ยงนี่นา ไม่รู้หรอกว่ามันต้องเหน็ดเหนื่อยขนาด
อุ้ยนี่นี่นี่หลบนี่หลบหลบหลบ
มันจะเหน็ดเหนื่อยอะไรนักหนาเล่า ลูกสาวนั่นก็ลูก
นี่นี่หลบหลบ
ส่วนจงไคไม่ใช่ก็โตขึ้นมาเป็นของเจ้า
นี่หลบหลบนี่นี่นี่แอดกากโอ้โหอยากเข้าไปสิครับ
มันก็เหมือนลูกในไส้นั่นแหละนะ ก็ดูสิเด็กสองคนรักกันอย่างอะไรดียิ่งกว่าพี่น้องแท้ๆซะอีกนะ
แอด มาแล้ว
เฉิงเซียน
ฮ่า
ถ้าเป็นอย่างนี้
ไม่โดนเลยท่า
พวกเด็กๆโตขึ้นก็ไม่แต่งงานกันซะเลยท่านก็ดีแล้วนะคะ
โอ้ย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 
ถ้าเกิดเจ้าเด็กนี่มันไม่รักดีล่ะ เราแล้วมีลูกสาวอยู่แค่คนเดียวจะยกให้ใครก็ต้องดูให้ดี
เลิกพ่อมึงดิยิงเออ
อีเจอโอ้โอ้โอ้ไม่ร้องนะลูกนะไม่ร้องอย่างเงี้ยถึงจะเด็ก
จงไข่ใช่ไหมจ๊ะ
ขอเข้าแคน
นะ
ไม่ร้องนะ
หน่อยอีเติ้ล
ไม่ร้องนะลูก ไม่ร้องนะนี่อะไรเอ่ยดูซิจะอะไรเนี่ย
ไป
สนุกไหม
นะ
ดีไหมลูก
ก็ดูสิพอพวกแกได้ยินว่าโตขึ้นไม่ให้แต่งงานกันก็ร้องไห้ใหญ่เลยอุ้ยนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ
ดีไหมลูก
เน็ตกูกาก
ไม่ร้องจ้ะไม่ร้อง
อีกแล้วไม่รู้ มากินตา
เย้แอดไปแล้ว ได้เวลา PVP กัน แอดไปแล้ว เวลา PVP แล้ว นี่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 จะฆ่าให้เม็ดเลย นี่ เก็บไปหนึ่งลาย บอกไว้ก่อนนะ พี่ PVP โหดนะน้องนะ พี่เนี่ย PVP เก่ง ดูนี่ เอือ อ้าว ไปไหนแล้ววะ ไอสัตว์แม่งออกเกมไปเลย PVP พี่ยุทธนะน้องนะ
กินแล้ว
อยากจะกิน PVP เหลือเกิน มา PVP หน่อยครับ ไอ้สัตว์มาอีกแล้วเหรอมึง เอา ไอ้สัตว์ จุกจอ ปะจุกจา ปะจุกจา จา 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 ปะจุกจา ข้าเลี้ยงตัว มึงอย่าเสือกได้หรือไม่ มึงอย่าเสือกกูได้หรือไม่ มันจะตายแล้ว ผมรู้นะว่าคุณน่ะจะตายแล้ว ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย